รู้ไหมครับว่าถ้าคุณบวชจะได้อานิสงส์มากขนาดไหน ข้อแรกเลยจากสามัญญผลก็คือผลของการบวชนั้นน่าจะเป็นการยกฐานะจากคนธรรมดาไปเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยคือพระพุทธ พระธรรมและพระสงฆ์ ข้อที่ 2 ผู้บวชจะได้ศึกษาธรรมะเพื่อฝึกฝนอบรมตนเองเอาไว้สอนทั้งตัวเองและผู้อื่น ข้อที่ 3 ทำให้สามารถบรรลุธรรมในเบื้องต้นจนถึงเบื้องสูงมีมรรคผลนิพพานเป็นแก่นสารในที่สุด ข้อที่ 4 หากไม่บรรลุธรรมในชาตินี้บุญกุศลอันมหาศาลจากการบวชย่อมไม่สูญเปล่าเพราะจะสั่งสมไว้เป็นอัธยาศัยแห่งการบรรลุธรรมในชาติต่อๆไปและยังส่งผลให้ผู้บวชมีความเจริญรุ่งเรืองในร่มเงาพระพุทธศาสนาไปนานถึง 64 กัป ข้อที่ 5 ผลบุญกุศลอันมหาศาลจากการบวชจะไปตัดรอนวิบากกรรมที่กำลังส่งผลจากหนักให้เป็นเบาจากเบาให้เป็นหายแม้ตายก็ไปดีสู่สุคติ ข้อที่ 6 บุญกุศลอันมหาศาลจากการบวชจะส่งผลให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานพบช่องทางในการประกอบอาชีพที่ดีกว่าร่ำรวยมีชื่อเสียงพลิกวิกฤตของชีวิตให้เป็นโอกาสได้โดยง่าย ข้อที่ 7 บุญกุศลจากการบวชสามารถปิดอบายเปิดทางไปสวรรค์ให้แก่ผู้บวชเองและส่งผลโดยตรงกับพ่อแม่ญาติพี่น้องผู้ร่วมอนุโมทนาและบุคคลผู้ที่ผู้บวชต้องการจะอุทิศให้ ข้อที่ 8 เป็นการสร้างความสมัครสมานสามัคคีให้เกิดขึ้นแก่พุทธบริษัทสี่ทั้งแผ่นดินเพื่อให้ทุกภาคส่วนมีบทบาทในการช่วยกันฟื้นฟูศีลธรรมและพัฒนาท้องถิ่นให้มีความเจริญรุ่งเรืองทางศีลธรรมเกิดความสงบร่มเย็นบนผืนแผ่นดินไทยผ่านพ้นวิกฤตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในอนาคตอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 9 เป็นการสร้างผู้นำทางศีลธรรมให้เกิดขึ้นทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทยสถาปนาวัดร้างให้เป็นวัดรุ่งสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาไปตราบนานเท่านาน เห็นไหมครับว่าการบวชมีอานิสงส์อันยิ่งใหญ่เหลือเกินจะดีกว่าไหมครับว่าถ้าผู้ที่จะได้อานิสงส์นี้เนี่ยจะเป็นคุณครั้งหนึ่งในชีวิตของลูกผู้ชายต้องบวชเพื่อตนเองและแทนคุณผู้มีพระคุณ ถ้าข้อมูลนี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการบวชนะครับ